กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะ วันนี้แม่เพชรก็มีไม้มงคลมาฝากอีกแล้วนะคะ เป็นไม้มงคล ชื่อเป็นมงคลมากนะคะทุกคน ว่านรวยไม่เลิกนะคะ เสริมความมั่งคั่ง พร้อมทั้งฟอกอากาศในตัวนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ ต้นว่านรวยไม่เลิก ถ้าได้ดูจากชื่อก็คงรู้ทันทีว่าเป็นพืชแห่งความเป็นสิริมงคลนะคะ ช่วยเสริมโชคลาภให้แก่ตัวผู้ปลูก หรือผู้ที่อยู่ในสถานที่ที่ปลูกไว้ สำหรับคนไทยในสมัยก่อนนั้น เชื่อว่าต้นว่านรวยไม่เลิก จะช่วยส่งเสริมความรวย โชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง รวมถึงกิจการงาน และการค้าขายให้มั่งคั่งมากขึ้น นิยมปลูกประดับในกระถางตั้งประดับไว้หน้าบ้าน และในอาคารหรือในห้องทำงาน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและนักธุรกิจ และผู้ที่สนใจทั่วไป นอกจากนี้ยังมีคาถาสำหรับใช้ตอนปลูก และเวลารดน้ำคือ ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาสามจบ มหาลาโภโหนตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเมนะคะ ควรปลูกบริเวณใดของบ้าน ต้นว่านรวยไม่เลิก นิยมมาปลูกในบริเวณหน้าบ้าน ภายในบ้าน ภายในห้องนอน หรือตามระเบียงของห้องต่างๆ การปลูกลงแปลง ควรปลูกบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือไม้ประดับชนิดอื่นๆที่สูงกว่า ซึ่งเนื่องจากว่านไม่ชอบแสงแดดจัดๆอยู่แล้ว ทำให้ต้นไม้ใหญ่สามารถกรองปริมาณแสงได้พอสมควร วันที่สมควรปลูกคือวันอังคารข้างขึ้น ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ควรเป็นเดือนหก หรือถ้าไม่สะดวก สามารถปลูกวันพุธได้ สำหรับทิศทางในการปลูกตามหลักทางโหราศาสตร์ ตำแหน่งการปลูกต้นรวยไม่เลิก ให้ปลูกหันไปทางทิศตะวันออก หรือทิศเหนือของบ้าน นั่นคือการปลูกลงดิน แต่สำหรับคนเมืองที่ต้องการปลูกเพื่อเสริมโชคลาภในกระถาง ให้วางตำแหน่งกระถางไว้ตรงทิศตะวันออก เพื่อช่วยดึงดูดโชคลาภหรือเงินทอง ส่วนประกอบของต้นไม้ ลำต้นมีรูปร่างลักษณะเป็นหัว ลักษณะกลม สีเขียวอมขาว ล้อมรอบด้วยกาบใบ ส่วนปลายหัวแหลม เนื้อหัวภายในมีสีขาว ซึ่งอาจพบเป็นหัวใต้ดิน หรือโผล่ให้เห็นเป็นหัวบนดินก็ได้ ใบ ใบว่านรวยไม่เลิก ออกเรียงสลับกันรอบบริเวณหัว ใบจะมีลักษณะคล้ายรูปหอก ปลายใบจะแหลม และโค้งลงด้านล่าง ใบมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร มีความกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ขอบใบเรียบ และโค้งเข้าหากลางใบ แผ่นใบมีสีเขียวอ่อน และแผ่นใบด้านบนมีจุดสีเขียวเข้ม หรือสีเขียวอมดำกระจายเป็นจุดทั่วแผ่นใบ ดอก ออกเป็นช่องแทงออกจากปลายหัว ประกอบด้วยก้านช่อดอกกลม สีเขียวอ่อน ยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปลายช่อดอก ประกอบด้วยดอกเรียงซ้อนกันจำนวนมาก ดอกอ่อนมีลักษณะกลมสีขาว เมื่อดอกบานกลีบดอกจะแผ่ออก แผ่นกลีบดอกมีสีขาว ออกดอกได้ตลอดเมื่อถึงช่วงอายุ วิธีการปลูก ในการปลูกและขยายพันธุ์ต้นว่านรวยไม่เลิก มีด้วยกันสองวิธีคือ การแยกหัวปลูก และวิธีปักชำใบแล้วแยกหน่อออกปลูก สำหรับวิธีการปักชำ ทำได้โดยการตัดใบมาวางเสียบโคนใบลงเล็กน้อย และปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ บริเวณโคนใบที่ตัดจะมีการแตกหน่อต้นอ่อนออกมาเป็นกระจุกหลายหน่อ และเมื่อหน่อเริ่มแทงรากจึงแยกหน่อลงปลูกต่อในกระถาง การตัดใบนั้นให้ตัดบริเวณโคนใบชิดกับลำต้น ส่วนวิธีการแยกหัวปลูก ทำได้โดยขุดแยกหัวออกจากหัวอื่น แล้วนำมาแยกปลูกในกระถาง หนึ่งถึงสอง หัว โดยให้เลือกกระถางที่มีจำนวนหัวของว่านมากกว่าสองหัวแยกออกปลูก วิธีการดูแล แสง ต้นว่านรวยไม่เลิก เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไร จึงไม่ได้ต้องการแสงแดดจัดตลอดวัน เพราะหากอยู่บริเวณที่มีแสงแดดจัดตลอดวัน ใบที่อวบน้ำจะอ่อนลวกและตายได้ง่าย น้ำ ต้นว่านรวยไม่เลิกจะชอบน้ำ ทำให้การดูแลนั้นจะต้องรดน้ำให้ชุ่มทั่วดิน และว่านวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ดิน ต้นว่านรวยไม่เลิกชอบดินร่วน ดังนั้น การผสมดินปลูกต้องรู้จักสัดส่วนที่แน่ชัด ดินถึงจะร่วนซุย และยังคงมีอินทรีย์วัตถุที่เพียงพอ ปุ๋ย ต้นว่านรวยไม่เลิกนิยมใส่ปุ๋ยเม็ดไว้บริเวณขอบกระถางที่ปลูก หรือให้คนปุ๋ยให้ละลายน้ำแล้วรดลงกระถางหรือแปลง ประโยชน์หรือสรรพคุณอื่นๆ ว่านรวยไม่เลิกนิยมปลูกเพื่อเป็นว่านมงคล สำหรับเสริมโชค เสริมความมั่งคั่ง เงินทองเข้าสู่ตัวผู้ปลูกอย่างหลั่งไหล ต้นว่านรวยไม่เลิกมีความสวยงามอยู่บนในแต่ละใบ ทำให้นิยมปลูกเป็นไม้ประดับทั้งปลูกในกระถาง และปลูกลงแปลงจัดสวน นิยมนำกระถางมาวางตั้งในอาคารหรือในห้องสำหรับฟอกอากาศ และกำจัดมลพิษในอาคาร ทำให้เป็นพืชที่สามารถปลูกภายในห้องนอนได้ เพราะปลูกเพื่อจำหน่าย ทำราคาให้สูงตามความสวยงามของลายใบแต่ละใบ ซึ่งสำหรับนักสะสมชื่นชอบต้นไม้ประเภทนี้ จะทำราคาได้สูงมาก ราคาต่อต้นโดยประมาณ เนื่องจากต้นว่านรวยไม่เลิก เป็นต้นไม้เสริมความสิริมงคล พร้อมด้วยสามารถฟอกอากาศไปในตัว ทำให้ราคาค่อนข้างสูงพอประมาณ ซึ่งต้นรวยไม่เลิกที่ยังไม่ออกดอก ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบ บาท ส่วนว่านรวยไม่เลิกที่ออกดอกแล้วนั้น นิยมจำหน่ายเป็นแบบกระถาง ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ที่เอื้อเอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับเราตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบไม้มงคลในชนิดต่างๆที่แม่เพชรแนะนำมาก็สามารถไปหาปลูกได้นะคะ ค่ะ แม่เพชรก็จะเริ่มปลูกนะคะ จะเริ่มปลูกไม้มงคลชนิดต่างๆนะ ปลูกเป็นกระถางเล็กๆนะคะทุกคน เพราะด้วยพื้นที่ที่บ้านเนี่ยมันไม่เยอะนะคะ พอดีมันเป็นบ้านเช่าเนาะ มันก็จะมีพื้นที่ไม่กว้างมากนะคะ แต่ถ้าไปอยู่บ้านนอกนี่พื้นที่เยอะนะคะ แต่ว่าเรามาปลูกในกระถางเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม ก็น่ารักดีนะคะ จากที่เราไปดูในในรูปใน Google นะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่ทีนี้เราอันนี้เรามีอยู่แล้วเราก็ขยายพันธุ์เอานะ ขยายพันธุ์เอาแล้วก็เอามาใส่กระถางเล็กๆน่ารักนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรในการทำคลิปดีๆ แล้วก็แม่เพชรก็ตามกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ ถึงจะช้าแต่ไปแน่นอนนะคะ ด้วยความที่เพื่อนเยอะเพื่อนเพื่อนเยอะมากนะคะ ทีนี้เราก็ลงคลิปบ่อยมากนะคะ ทำให้เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์เยอะมากเช่นกันนะ ทีนี้พอเรามีเวลาว่างนะคะ ก็จะพยายามกลับไปหาเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ และก็ ก่อนเข้าคลิปนะคะ เพื่อนๆท่านไหนก็ที่ผ่านกด YouTube แล้วนะ แม่เพชรก็จะ ชมโฆษณาให้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้โฆษณามันรันไปจนจบแล้วค่อยเข้าดูคลิปนะคะ ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อนๆเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็ควรเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อที่ว่าชาวยูทูบเบอร์ของเรานะคะ จะได้ อยู่รอดไปได้ในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ